สวัสดีครับ ช่องนกเกอร์ลำเพลินโชว์แล้วก็ช่องเก่งลำเพลินโชว์
เรียนสองตอน
Official นะคร
อุ้ยัใส่เสื้อน่ารักมาก
บ นี่
แต่คือกินแป๊บซี่นี่คืออะไร
เป้าอยู่
เขาหิว
เป้าเดิม
เอาว่านมันมีสายชาร์จหรือเปล่า
เดี๋ยว
นี่อันหน่วยที่มันเหลือจากเมื่อคืนนี่เห็นบอ
อย่าง
ตอนนี้คือ คืออะไรวันเดียว
นะ
โมเมนต์ยังว่าได้กินอหย่างซื่อๆ
อ้วนมาก เฮ้ยผอมมาก
ย่องหนูเนี่ย
ผอมมากเลยเธอทำไมเธอผอมกันได้ขนาดนี้
เอา
เธอกินไข่กี่เวลาแล้วเนี่ย
กินไข่
โอ้ ผอมอีหลีเดินมาข้างหลังปั๊บอันผอมเลยเนี่ย
พร้อมครู
อ๋อกูรู้
อืม
กินเป็นแผง
พ่อมี
กินไข่วันละแผงนะครับ
นั่นเด้ในห้องนี่นี่นี่
เคล็ดลับความผอมคือกินไข่วันละหนึ่งแผงนะครับของน้องแผง
บาสหนึ่งแผงบักไหล แล้วหนูชอบกินหนูเป็นอย่างไม่มาก
กินเล่นกินหัวครับ
กินเลนกินหัว ไม่ได้แบบจริงจัง
เมื่อคืนมีคนดึงมือเตะ เออสีหอมมือเตะ
จะจูบมือ
อ๋อ
ดูในคลิปพ่อได้พ่อถ่ายอยู่
หนูโมโหอยู่แต่ว่าหนูทำอะไรไม่ได้ไง
ลงเรียวแล้ว
อืม
ดิแม่ดวงไปเล่าซอยอยู่
อยู่ในดวงเอออยู่อยู่ในคลิปพ่อ
กับอันค้นหน้าเวทีเพิ่นกระดึงซอยอยู่
อืม
เนี่ยเราจะ
น้องแก้มก็โดน
ไม่เป็นไรหรอกเรา
แก้มน่ะโดนจูบเลย
เออแล้วจูบมือรู้หรอกลูกขาอีก
แม่หรอกห้องน้ำ
แม่นเฮางามเฮาต้องภูมิใจ แต่ว่าสิ่งที่มันเฮ็ดมันกลับไม่สมควรไง
ต้องให้เกียรติศิลปินด้วย
ไม่ไม่มันคือแบบ เขาเป็นอย่างก็ตัวตัดสินว่าสวยบ่สวย
เมื่อคืน
บรรยากาศดีอ่ะ
ผมเมื่อบอก
ไม่เคยหนีเลย
อยู่ดีๆโทรศัพท์พี่นุ๊กมันเปิด จี พี เอส อ่ะ อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
รอพี่นก รอพี่นก รอ หนูไม่รู้
ฉันนอน ฉันก็หลับ
แสดงว่าเขาจะทำอีกหนึ่งหนึ่งสองสาม บรรยากาศดีอ่ะ
น่ารัก
เขาจะทำหรือว่าอันนั้นหรือว่ามันเป็นที่เดินเฉย
เขาจะทำเป็นหลังอีกนะ
เขาจะทำแบบนี้แหละเป็นน็อกดาวน์นะ มันเป็นโครงเห็นไหมลูก นั่นนะที่เขาทำเสร็จแล้วนุ่นอันถัดไปนะ
วันนี้เราจะเดินทางไปหาพ่ออมรินทร์นะ
อยู่ที่
อยู่ที่ลาดพร้าว
รามอินทรา
ไม่บอกว่าที่ไหน
หน้าไหม้มาก
โอเคจุดจุดจุดนะครับเป็นความลับนะครับ
ไม่รับหรอกหนูบอกแล้วสดหมดแล้ว
เอา
เพิ่นรู้ไหมไปรอบก่อนไปหาพ่อ
ใช่ไหม
จำได้ไหมรอบก่อนที่เราไป
จำได้
รอบนี้ก็ ไปอีกรอบหน้าก็มาอีกวะเนี่ย เขาเอิ้นว่าไปเจิมร้าน แล้วก็เมื่อคืนนี้พ่อ พ่อผู้กองสุวรรณมาส่งถึงที่พักเลยนะคะ เพิ่นขี่รถน้ำดาบลูกมาส่ง
อืม
จากในคลิปเซเว่นเนาะ
เป็นบอดี้การ์ดเลย
นั่งเฝ้าลูกกินไข่ในคลิปช่องไหนนะ
คลิปเนี่ย
ช่องพี่นุก กับพี่เก่งนี่แหละ
ปอไข่กินพร้อม
อหย่างอะป่าปะ
ต้นไหนต้นนี้แปลกๆ
อืม เนี่ยเฮ็ดอยู่ปูดอีดปีดว่าเป็นสะโพกคน อืม นี่ดาก
อืม
นี่
นี่นะครับเป็นหนองน้ำครับ จุ๋มลงมาดิบรรยากาศดีแฮงครับ แบบว่า นอนหลับสบาย น้องแพนนอนหลับสบายไหมคะเมื่อคืน
แล้วก็ไปนอนหลับสบายค่ะเมื่อคืน
เพราะว่าเขาตัดมันตัวเดียวว่าเขาตัดออก
คุณเปิดอะไรไว้มั้ง
เออมันเป็นตาใหม่แต่อันที่จริงอะมันมีงาของมัน แต่ว่ามันอันนี้
ย่าหัวอยู่
ไม่เคยเนี่ยนะไม่เคยอ่ะ
เอาเลยเหรอมาไปแล้วอาบน้ำ
เอามาแล้ว
พี่
หืม
เมื่อคืนอะไรนะที่เรานั่งด้วยกันแล้วเราก็มองหน้ากันแล้วก็ขำน่ะ แบบแบบว่าดูเรื่องแต่ว่าแนมหน้ากันแล้วกับหัวนะแม่อีหยังก่อน
อยู่ไหน
ที่เราไม่ได้พูดนะแม่และเต้น
กล้องกล้องชัดมากเลย
ของหวาน
อย่าง
เดี๋ยว
กล้องชัด
ผมไม่อยากอย่างมาแต่เมื่อคืนนี่เนี่ยอันเจ้าของอันนี้ไหมพนักงาน
พนักงานรีสอร์ท
ว่าแล้วก็หัว
มีห้องว่าง
พี่เก่งโทรไปหารีสอร์ทสวัสดีครับ มีห้องว่างไหมครับเป็นวะ
แล้วก็หัวขวนเขา
ดัดร่างอย่างดีนะดัดตะเลิดอืมนะ
อยากมีเงินทำรีสอร์ทเนาะ เนี่ย เท่ากับเราทำบ้านหลังหนึ่งใช่ไหม แล้ว แล้วบ้านหลังหนึ่งอะที่เราทำอะ คิดดูว่าต้องลงทุนเท่าไหร่
มันก็ได้สองห้องสองห้องนอน
ครับพี่
อืม
เอาอีเมียนะ
ไหน
ก็ ฮะ เสื้อตัวใด <chuckles>
เอาพูดสิคะคุณคุณ
อย่าเพิ่งปิดคลิปค่ะมันยังเหลืออีกสองนาทีค่ะแม่
คุณสัมภาษณ์ คุณสัมภาษณ์คุณก็ถามสิคะ
เออ สวัสดีค่ะวันนี้คุณจะ
โอ้ยแต่สิเป็นตาแซ่บค่ะ
โอ๊ยวันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ ปากแห้งมากวันนี้คุณกินไข่ต้มแล้วคุณก็บอกว่าคุณจะลดน้ำหนักก็คือไปหาพ่อมาริเราก็จะได้กิน
ขาหมูเยอรมันหนูก็จะได้กิน
ขาหมูแต่เธอไม่ได้กินค่ะเพราะว่าเธอลดน้ำหนักเนาะงดค่ะ
นั้นพ่ออมนีบอกให้สามคำ
ฝากคลิปนี้ไปถึงพ่ออมรินทร์นะ
ไม่ได้ไม่ได้
สามคำสาม
ครับ
ไม่ได้ไม่มี
คำ
ไข่ต้มหนึ่งจานนะครับสำหรับน้องสาว
ค่ะ บอ
ได้เออถ้าพ่อกล้าทำหนูก็กล้ากินอ่ะถ้าพ่อกล้าสั่งมาให้หนูหนูก็กล้ากิน
แต่ห้ามแต่อย่างอื่นเลยนะคะไข่ต้มกับน้ำเปล่า
ได้ไข่ต้มน้ำเปล่าแล้วก็
โอเค โอเคโอเค
อ๋อไข่ต้มราดข้าวสวยขอซอสนิดนึง
ไม่ได้กินซอสแล้วมันเค็มแล้วความเค็มทำให้
เอา
โซเดียมโซเดียม
อ้วนโซเดียมค่ะมันจะบวมขึ้นน้ำหนักขึ้นอีกแปดสิบกิโล
มันบวมบวมคือ
เออไข่ต้มเปล่าก็ข้าวสวยด้วยพอจานหนึ่ง
อืมข้าวมันก็เป็น
น้ำเปล่า
ข้าวก็เป็นแป้งเนาะ
เอา
กินไม่ได้อีกแล้ว
ชีวิตนี้จะให้หนูกินอะไรล่ะ
ไม่ต้องกิน
ไม่ได้
พี่
เธอต้องกินไข่ต้มอย่างเดียวอืม
กินไข่ต้มกับมัน ไข่ต้มกับหัวมัน
โอ้ไม่น่าเกิดเป็นฮักแพงเลย
มันกินได้กินได้ปกติลูกกินทุกอย่างนะกินได้ปกติเธอไม่ต้องไปลดไป
พี่คันอะไม่ใช่ขาเข้าขาเข้าขา
เขาคายแล้ว
ลดปริมาณการกินลง
โอ๊ย ทางนี้ตกไฟเด้อเดะแหละ
ตรงเดิมเลยนี่ที่เดิมนั่งท่านี่
เอาคือเขา
หมองเก่าเลยไม่ได้นี่ไงตรงนี้ขาขาขาหมองเก่าเลยจะเปือนเธอเปือนสาวกันสัง
เดี๋ยว เราเลย
เหมือนมันคันเขียวอย่างสักอย่าง
โอเคครับ
อีกคลิป
ฝากรับชมคลิปด้วยนะครับ
โอเค
หนู
ฝากช่องพี่เก่งฝากช่องพี่นุกแล้วก็ฝากช่องน้องข้าวแพงด้วยนะคะเดี๋ยวไปเช็คอินกันที่โรงแรมนู่นเนาะเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะบ๊ายบายแม่บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
อืม อือฮึ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
อ่าเดินทางไปกับฮักแพงวรัญญาภรณ์
สี่ สาม สอง
บาย
หนึ่ง
หนึ่ง ศูนย์